ถ้าเราอยากมีสตาร์ทอัพไทยที่ประสบความสำเร็จได้เหมือน Google Facebook Alibaba หรือ Tencent เราต้องให้ founder fail succeed fail again succeed again เราควรต้องมีสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จจนสามารถสร้าง inspiration ให้กับสตาร์ทอัพรุ่นต่อ ๆ ไปได้ ต้องขยันและก็ไม่ยอมแพ้ เพราะการสร้างนวัตกรรมและสตาร์ทอัพที่แข็งแกร่งอ่ะมันไม่ง่ายเลย industry ของสตาร์ทอัพอ่ะไม่มี overnight success ค่ะ สตาร์ทอัพนะคะกับนักลงทุนเปรียบเสมือนยินกับหยางนะคะ ต้องมาคู่กัน การที่จะให้เกิด mass adoption ได้ หรือการกระจายไปสู่คน หรือธุรกิจหมู่มากได้อย่างกว้างขวางและรวดเร็วนะคะ ย่อมต้องมีนักลงทุนที่ส่งเสริมอยู่เบื้องหลัง ทั้งด้านเงินทุน ด้านเครือข่าย connection นะคะ แล้วก็ให้แนวคิดช่วยกำหนดทิศทางกลยุทธ์ของธุรกิจ เพื่อให้สตาร์ทอัพนั้นๆนะคะเติบโตและสร้าง Impact ได้อย่างก้าวกระโดด โดดเด่นแล้วก็มั่นคงค่ะ Startup Community ในประเทศไทยนะคะ หรือแม้กระทั่งจริงๆ แล้วในทวีป Southeast Asia ยังถือว่ายังใหม่เมื่อเทียบกับตลาดที่เติบโตและ mature แล้ว อย่างเช่นประเทศสหรัฐ อิสราเอล แม้กระทั่งประเทศจีน ถ้าเราอยากมีสตาร์ทอัพไทยที่ประสบความสำเร็จได้เหมือน Google Facebook Alibaba หรือ Tencent เราต้องให้เวลาและโอกาสนะคะให้ founder fail succeed fail again succeed again แล้วประสบการณ์เหล่านั้นนะคะก็จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ถี่ขึ้นในประเทศของเรานะคะถ้าเราได้ Startup Generation แรก ๆ ที่สำเร็จแล้ว เราเชื่อว่า innovative collaboration culture มันจะเริ่มมา เพราะเราจะเริ่มเห็น Startup ที่เติบโตเป็น Tech Giant ของประเทศเรา import innovation จาก Startup ใหม่ ๆ ใน ecosystem ถ้าเกิดเรามาดู landscape การลงทุนในไทย เราเริ่มมี accelerator เริ่มเริ่มมีกองทุนระดับ seed stage นะคะ และ ซี วี ซี ของธนาคารเกิดขึ้นเยอะขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก นะคะ แต่นี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ ถ้าเรามีนักลงทุนที่หลากหลายรูปแบบมากขึ้น ที่มีความเชี่ยวชาญและความชำนาญใน Startup Area ต่างๆ ทั้งในมุมของ Sector และในมุมของ Startup Stage นะคะ ตัวอย่างเช่นมี Venture Debt Investor มี Seed Focus Investor หรือ Growth Stage Investor Government Support นักลงทุนแต่ละแบบอะค่ะ ก็จะเข้าใจและสามารถ support Startup นั้นๆ ใน ใน area ที่เขาอยู่และ stage ที่เขาอยู่ สตาร์ทอัพไทยส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วง early stage เราอยากที่จะเห็นกลุ่มสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จกลุ่มแรกที่ ไอ พี โอ และกลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ เช่น Alibaba หรือ Facebook นะคะ ที่เข้าใจใน innovation และสามารถที่จะ support กลุ่มสตาร์ทอัพระดับ early stage รุ่นต่อๆมาได้นะคะ ประเทศไทยยังเป็นตลาดที่เล็กมากเมื่อเทียบกับต่างประเทศ เพราะฉะนั้น founder จะต้องมองให้ไกลกว่าตลาดไทยถ้าต้องการที่จะประสบความสำเร็จและดึงดูดเงินลงทุนค่ะ ตัวมิตรเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่า Ecosystem ของไทยเราอ่ะจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน และจะพัฒนาไปในรูปแบบไหน เราจะพัฒนาจนเรามีความโดดเด่นหลาย ๆ อย่าง หรือตลาดไทยเราจะเป็นที่รู้จักโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่ง เช่น ประเทศอิสราเอล เมื่อเรานึกถึงอิสราเอลเราจะนึกถึง Cyber Security และ Deep Tech หรือถ้าเรานึกถึงประเทศจีนเราจะนึกถึง Super App Consumer App เราควรต้องมีนักลงทุนที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งจากฝั่งเอกชนแล้วก็ฝั่งภาครัฐนะคะ เพื่อที่จะสนับสนุนผลักดันสตาร์ทอัพไทยที่มีศักยภาพได้อย่างถูกจุดค่ะ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ นะคะ เราก่อตั้งมาในต้นปี สองพันยี่สิบ เป็น Technology และ Innovation Arm ของ เอส ซี บี เอ็กซ์ Group นะคะ ทำหน้าที่เหมือนเป็น Speedboat ของกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ เพื่อไปศึกษาไปสแกน ไปสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะมาต่อยอดเครือเราในอนาคต โดยที่เรามี สอง ธุรกิจด้วยกัน คือธุรกิจ Venture Capital ทำเรื่องการ invest นะคะ แล้วก็ธุรกิจ Venture Builder ก็คือทำเรื่องการสร้างสตาร์ทอัพค่ะ เรามี สาม mission หลักนะคะ ข้อแรกเลยคือเราอยากจะสร้างไทยยูนิคอร์นขึ้นมา สอง เราอยากจะเป็น leading investor นะคะใน region Southeast Asia และ สาม เราอยากจะเป็นบริษัท top of mind สำหรับ tech talent ทั้งในประเทศแล้วก็ในภูมิภาคด้วยค่ะสำหรับ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ นะคะ เวลาเรา evaluate startup ใด startup หนึ่งอะค่ะ เราไม่ได้มองว่า เอ๊ะ เนี่ย เรากำลัง invest ใน startup ไทย หรือเรากำลัง invest ใน startup ต่างประเทศนะคะ เรามี mandate global ตั้งแต่วันแรกที่เราจัดตั้ง ซี วี ซี ของกลุ่ม เพราะฉะนั้นทุก startup ใน portfolio ของ เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ อะ เรามองว่าเรามี conviction เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือนอกอะค่ะ startup นั้นๆน่ะ เราเชื่อว่า startup เราสามารถที่จะเติบโตและสร้าง return ให้เป็นที่น่าพึงพอใจของเราได้ค่ะ จริงๆ แล้วอะค่ะเรื่องการตกม้าตายอะมันไม่ใช่เฉพาะแค่สตาร์ทอัพไทยนะคะ จริงๆ ต้องดูเรื่องปัจจัยต่างๆ ของสตาร์ทอัพมากกว่าค่ะ ปัจจัยหลักๆ คือข้อแรกเลยเรื่องของ founder credibility เราดูว่า founder นั้นน่ะมีคุณสมบัติมีประสบการณ์ที่จะ execute vision เขาให้เป็นจริงได้หรือเปล่า ข้อที่ สอง นะคะ vision และ business plan ต้องดูว่าสตาร์ทอัพนั้นๆ path to profit ของเขามันหน้าตายังไง เขาสามารถที่จะสร้างกำไรในอนาคตได้หรือไม่นะคะ ข้อ สาม นะคะก็จะเป็นหมวดของ financials กับ investor เราก็จะดูว่าราคาที่ founder เขาอยาก raise fund เหมาะสมหรือไม่นะคะ เขามี exit plan ไหมคะ ข้อตกลงด้านการลงทุนและโครงสร้างผู้ถือหุ้นเขาหน้าตายังไง สิทธิที่เขาให้กับนักลงทุน ปัจจุบันทางด้าน commercial และ financial เป็นยังไง สมเหตุสมผลหรือเปล่า และดีต่อบริษัทใน long term หรือไม่ค่ะ ปัจจัยแรกต้อง prioritize นะคะ ต้องมีแผนธุรกิจที่ชัดเจนนะคะกำหนด product segment ที่เราควร prioritize และคิดให้รอบคอบเลยว่าธุรกิจเราอ่ะควรเติบโตแบบไหน สร้างความโดดเด่นในด้านไหนบ้างนะคะ และก็กำหนด milestone ไปเลยว่าเราควรมีการเงินยอดขาย market share funding หน้าตาอย่างไร ก่อนที่เราจะไปขยายเข้าตลาดที่ สอง ที่ สาม ของเรานะคะ เรื่องที่ สอง ก็คือต้อง flexible นะคะ เราต้องมีความยืดหยุ่นต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปจากสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้นะคะ ข้อที่ สาม เลยคือต้อง persistent ต้องขยันและก็ไม่ยอมแพ้ เพราะการสร้างนวัตกรรมและสตาร์ทอัพที่แข็งแกร่งอ่ะมันไม่ง่ายเลย industry ของสตาร์ทอัพอ่ะไม่มี overnight success ค่ะ เรามองว่าตลาดไทยไม่เล็กก็จริง แต่ก็ไม่ใหญ่พอนะคะ เพราะฉะนั้นธุรกิจ Venture Builder เราเน้นจะสร้างธุรกิจใน area เช่น blockchain หรือ DeFi เพราะความดิจิทัลหรือ distributed ของเทคโนโลยี blockchain นะคะทำให้ product ที่เราสร้างสามารถ global since day one สอง ตลาด crypto retail และ developer community ในไทยก็ถือว่า strong นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ attract talent ที่ดีได้ในด้านนี้นะคะ นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับการพัฒนานวัตกรรมด้าน Deep Tech นะคะ โดยเฉพาะ ใน area ของ เอ ไอ และ Machine Learning นะคะ ซึ่ง เป็น infrastructure ที่สามารถต่อยอดและพัฒนานวัตกรรมที่จะเข้ามามีบทบาทต่อธุรกิจต่างๆ ได้ในอนาคตค่ะ เรายังรอ success story นะคะ เราอยากเห็นสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จและ exit ได้ไม่ว่าจะ เอ็ม แอนด์ เอ หรือหรือ ไอ พี โอ นะคะ เราควรต้องมีสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จจนสามารถสร้าง inspiration ให้กับสตาร์ทอัพรุ่นต่อๆไปได้ค่ะ